มองด้วยนะครับไม่ใช่หลับหูหลับตาปิดอย่างเดียวนะ นะครับ อ่าตอนสุดท้ายนะครับใกล้ๆที่มันจะดับไฟมันจะย้อนกลับดังนั้นต้องหมุนหมุนให้ไวนะครับตอนสุดท้ายต้องหมุนให้ไว อ่าเห็นไหมไฟมันจะย้อนกลับมานิดนึงนะครับดังนั้นตอนสุดท้ายเราต้อง เราต้องปิดให้ไวนะครับปิดให้ไวๆต่อไป น้ำมันครับน้ำมันเติมน้ำมันจุดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าหากเราเข้าไป ด้วยความ รวดเร็วแล้วเราไปดันไป ทำถัง มันหกมันเละนะครับแล้วสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆได้ชมกันนะครับ ดังนั้นถังแก๊ส การใช้เราต้องตั้งถัง ไว้นะครับอย่านอนถัง นะครับ เอาดู ถ้านอนถัง ยังไง นะ แล้วก็มันเปลือง เนาะดังนั้นอย่านอนถังนะครับถ้าหากเราพบถังเรานอนอยู่
เฮ้ยถ่ายรูปไม่ทัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยถ่ายทันเว้ย
เราก็พลิกขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ครับเลย
มันเน่า
รุนแรงมาก
อากาศจะไป
โอ้โหเห็นไหมครับเอาปรบมือให้ครูหน่อย เออ แล้วถ้าบ้านใครนะครับถ้านอนถังอยู่
เมื่อกี้ถ่ายทันเว้ย แม่งโหง
ถ้านอนถังอยู่
กูถ่ายทัน
ให้
ทัน
เอาตั้งถังให้ดีอย่านอนถังนะนะครับเห็นแล้วมันอันตรายนะครับมันรุนแรงมากเนาะนะครับ เอ้าต่อไป ขอสองคน
นั่นกูว่าละ
เข้าทีละสองมาขอสองคนเข้าทีละสอง เอามาเลยจับคู่มาโอ้ดีมาเลย
มันการทรงละออนไปตาย
จับคู่มาผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
วันนี้ก็มาชิ้น สองคู่เอ๋ย เฮ้ยช่วยกูด้วย
เอา ไปเลยครับเอาเคมีเคมี
เฮ้ยเชียงเมย์
ทดสอบ
ไอทีสัตว์ ไอทีควาย คนชื่อชื่อที่ที่อยู่ข้างๆกูนี่ควาย ไม่ถ่ายมึงละ
ครูจะเอาน้ำมันเลยหรือว่าเอาแก๊สก่อนครับ
ไม่ถ่ายมึงแล้ว กูไม่ถ่ายมึงแล้ว
เอาแก๊สก่อนครับแก๊ส
เอาแก๊สนะครับเอาแก๊ส กรณีที่ แก๊สมันติดไปนะครับเราเข้าไปหาไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องใช้เครื่องดับเพลิงนะครับในการฉีด ถ้าเครื่องดับเพลิงเราต้องเมื่อตอนเช้าคุณครูบอกว่าอยู่ห่างกี่เมตรครับ ฮะ
ไปไหน
กี่เมตร
ไม่ไป
ฮะ เอาคุณครูเมื่อตอนเช้าบอกกี่เมตร เออ ถ้ามันใกล้เกินไปนะครับ ผงที่มันออกนะครับมันแคบเกินไปเนาะนะครับดังนั้นต้องให้ระยะไม่น้อยกว่าสามเมตรนะครับ
คลิปนี้ก็ผมไม่ค่อยจะพูดอะไรนะครับก็ขอโทษด้วย
เราจะให้มาเป็นชั้นนะนะครับชั้นสิบห้า
งั้นมหนึ่ง
หนึ่งจุดสิบห้าสองคนมาเลย เร็ว
อ๋อผม
มาตั้งแถว
ผมอยู่ห้องแปดนะครับ
หนึ่งจุดสิบห้า ถ้างั้นไม่มาเนาะนะครับเอาหัวหน้าชั้น หัวหน้าชั้นหนึ่งจุดสิบห้ากับผู้ช่วย มาเร็ว หัวหน้ากับรองมาเลย
ชาตรีชมอย่างเย็นใจ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนะครับ
เว็บเว็บ
ห้าชั้นนะครับห้าห้องห้าห้อง สิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าออกมาข้างนอกเลยครับ ห้องสิบถึงห้องสิบห้า
ที่อยู่ในในหอประชุมก็ออกมาด้วยนะครับ สิบถึงสิบห้า
เอาเลย เอาตามนี้ก่อนเอาเลย
เอาน้องๆที่อยู่ในหอประชุมออกมาด้วยนะไม่ได้ทำก็ดูก็ยังดีนะ ไม่ทำก็ดูก็ยังดี เอานักเรียน นักเรียนมาแล้วนะครับ
ออกไปข้างนอก เร็ว เดี๋ยวเวลาแป๊บเดียวครับจะจบแล้วครับคนที่ทำไม่ได้ก็ให้ดูเป็นประสบการณ์ก็ได้ครับ เอาเร็วๆร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อัน อัน สาร
ให้กูกูให้โดนกูให้โดนแบนรอบหนึ่ง
อาวีเปิดแล้ว
เพิ่งรู้อ่ะกูเข้าคนแรกอ่ะ
ใช่เหรอ
หันไปกล้องด้วยดิ ถ้ากูไม่เข้าพวกมันก็ไม่ได้เล่น
ไม่ไม่ไม่หมายถึงใครเข้าคนแรกในประเทศไทย
อ้าวดูนะครับ
อ๋อเจ็บ
เดี๋ยวคุณครูก็จะฉีดให้ดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราฉีดไม่ถูกต้องนะครับ ฉีดไม่ตรงฐานออกไป มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เอาคุณครูครับ หนึ่งท่าน ลองนะครับ เรามีเครื่องดับเพลิงนะครับถังหนึ่ง ราคาพันกว่าบาทนะครับ งบประมาณหนึ่งพันกว่าบาทถ้าหากท่านใช้ผิดลักษณะการฉีดฉีดยังไงมันก็ไม่ดับนะครับให้ฉีดไปตรงฐานของเพลิงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะครับ การใช้เครื่องดับเพลิงนะครับเอ้าจุดไป เอาน้องๆที่อยู่ใกล้ๆดูด้วยนะครับ จะสาธิตวิธีการฉีดที่ผิดนะครับ ฉีดยังไงก็ไม่ดับ
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูก็ติดตาม
อ้าวพร้อมนะครับอ้าวชนไป
ติดตาม VLOG ตอนสามนะครับ ก็คือ
อ้าวคุณครู ฉีดกรณีที่ผิดนะครับกรณีที่ผิดฉีดยังไง นะครับ
โอ้ my god
ข้าว โอ้โหอันนี้มันมันได้เลยนะเนี่ย นะครับ ฉีดด้านหน้าก็ได้เนาะนะครับ ผิดอยู่นะครับมันร้อนนะครับ
ก็ขอสวัสดีค่ะเออ
ให้ให้ฉีดไปตรงที่ฐานเพลิง
บ๊ายบาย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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
นะครับอย่าฉีดตรงเปลวไฟ
กด subscribe
เพราะฉีดยังไงก็ไม่ดับคุณครูลองทำฉีดนะครับฉีดไปที่เปลวอย่าฉีดไปที่ฐานของเพลิง อย่าฉีดไปที่ฐานของเพลิงคุณครูเดี๋ยวจะสั่งที่พื้นนะเอาปิดปิดว่าวปิดว่าว นะครับ ถ้าฉีดตรงนี้เขาเรียกว่าฉีดไปตรงฐานของเพลิงนะครับให้ฉีดไปที่เปลวมันจะเป็นการฉีดที่ผิดนะครับเอาไหม
บ๊ายบาย
เออ เออ